เปโล ซูเคอร์หลุดครับซูเคอร์โยก ซูเคอร์ง้างแล้ว สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วคลิปนี้เราก็จะมาลองนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับใช้แผนเดิมเลยนะครับ ตัวตึงของทีมตัวใหม่นะครับก็เป็นโซเคเตสนะครับจัดเม็ดฟ้ามาเลยนะครับ สำหรับโซเคเตสผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีเกมลุกที่ดีมากเลยครับฝีเท้าการยิงใช้ได้เลยนะครับ ค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้ จัดเม็ดฟ้ามาเลยนะฮะ ซื้อมา skill ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับสองแต้ม เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังแล้วกัน work rate ก็ดีนะครับเน้นเกมลุกแน่นอน มีพลังแฝงยิงลูกจากที่ไกลด้วยราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านนะครับเม็ดฟ้าเท้าก็ให้มาดีด้วยนะครับซ้ายห้าขวาห้าเลยนะแล้วก็ตัวตึงอีกหนึ่งตัวนะครับบองสำหรับบองตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะค่าพลังโดยรวมดีมากเลยครับยืนตำแหน่ง CAM ได้ด้วยผมว่าไปยืนตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม น่าจะเหมาะกว่ายืน CAM อีกนะครับตัวนี้ ก็สำหรับบองถ้ามีพลังแฝงในเรื่องของการมงทรงพลังเนี่ยผมว่าจะเป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่สูงตัวใหญ่แล้วก็มงดีด้วยนะครับ ตัวตึงตัวตึงครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าทั้งสองตำแหน่งนี้ยืนจะเป็นยังไงนะครับเกมลุกเกมรับ โอเคไปครับ ก็เจอกับอังกฤษนะ ครับถ้วยก็
And a warm
สูสีกันนิดหน่อย
ideal night for football,
เจอกับแผน สี่สองสี่ มีแรดฟอร์ดโมโรต้าฮอนหลุยแล้วก็ชุวูเซ่นะครับสี่ตัวหน้าตัวตึงเลยนะครับผมใช้แผน สี่หนึ่งสอง หนึ่งสอง นาโร่มีเคสโปกับซูเคอร์นะครับ
How do you see it panning out, Stuart?
เอาอังกฤษเปิด โมโรต้าส่งให้ซาวิก
Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire.
ฮอนลุนฮอนลุน
It should be a cracking game, though.
ฮอนลุนงัดมาที่ใครวะเนี่ย แรดฟอร์ดอ่าติดฟิมปองครับฟิมปองไหลมาที่โซเคเตส เปโลไหลยาวมาที่เคสโปเคสโปหลุด โอ้โหโยกไม่ทันครับเคสโป ประกบไม่ทันนะครับ
Chukwueze
เอาชูเซ่ ติดเอตูเบียนครับ
deserves credit for winning
ไหลมาไม่ถึงอีกโอ้โห โรต้าไหลกลับมาที่ฮอลลุนฮอยลุน ดึงกลับไปแม่เฟลตี
due for
ไหลมาที่ ตามบอลไม่ทันนะครับ
is going to be a free kick.
เคสโปไหลมาถึงซูเคอร์เอาโซเคเตสโซเคเตสเลี้ยงมาแล้วชูดโอ้โห
A corner will ensue.
โดนบล็อกบอลไปนะฮะลูกนี้ ชาวีงัดมาแล้วที่เคสโปโอ้โหไม่ถึงนะครับโซเคเตสโอ้โห วิ่งมาซ้ำบอลพอดีนะครับ เข้าทางเลยครับลูกนี้ ง้างมาแต่ไกลเลยครับโซเคเตส
Absolutely brilliant. He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
โหดจัด โหดจัด
Brilliant from him.
เต็มข้อครับ เยโล เกตโปดึง อิตุบิยัน เกตโป ไหลมาที่โซเคเตสโยกโซเคเตสง้างแล้วโอ้โหโดนชนง้างแล้ว เรียบร้อยลูกนี้ รอดไปครับโซเคเตส ตามมาซ้ำบอลได้นะฮะ สวยจัดสวยจัด แข็งจริงแข็งจริง
Just look at his strength here. He holds off the challenge,
ตัวนี้สภาพร่างกายถือว่าโอเคนะ ครับ
balance, and finds the back of the net.
เบียดได้ เบียดได้
It's a wonderful goal.
ปตีไหลมาที่ซูเคอร์เคสโปหลุดเคสโปโยกแล้วชูดโอ้โห ชีลูเซฟไม่ได้นะครับ คิมินแจสกัดมาฮะ เปิดตีโอ้โหไม่ถึงนะครับติดซาวิก โมโรตาให้ฮอลลุน ไหลมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเลี้ยงมาแล้วแรดฟอร์ดดึง โอ้ฟิปปองหลุดเลยอย่างนี้ แรดฟอร์ดดึงอีกแล้วแรดฟอร์ดง้างแล้วปั่นโอ้โห ชาไมเคิลยืนดูบอลเฉยเลยลูกนี้ เรียบร้อยครับกดไม่ทัน กดเรียกใช้
Very tidy finish, as you can see.
กดเรียกชาไมเคิลไม่ทันนะ ครับ
He's under so much pressure, but his strength just allows him to...
ยืนดูบอลไป หนึ่งวินะฮะ เรียบร้อยเลย เอาฟิมปอง ตอกเปิดตี เปโล ซูเคอร์หลุดครับซูเคอร์โยก ซูเคอร์ง้างแล้วชูดโอ้โห ตะข่ายตุงอีกแล้วนะครับ สวยจัดสวยจัดลูกนี้ โยกหลุดแล้ววิ่งปาดเข้ามายิงได้นะครับ
Mess about here, does he? He's strong, well-balanced and skillful.
เอาเรื่องจัด เต็มข้อครับอี
That's a top-class finish.
ซ้าย ทูเคอร์โซเคเตส โยก ดึงโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ชาวี่โอ้โห มิโตมะ ดึง มาอ้าวซูเคอร์ได้บอลอีกแล้วครับซูเคอร์ เอาไม่ได้อีก หลุดหลุดหลุดเอาซูเคอร์ตามมาบอลอีก โลโยกปั่นโอ้โหลูกเท้าซ้ายครับลูกนี้ เท้าซ้ายสี่นะถ้าจำไม่ผิด สวยจัดสวยจัด
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
ปั่นไม่ ค่อยเต็มข้อด้วย
He hits it with so much power, the keeper had no chance.
โอ้โหเกือบหลุด
Fantastic finish.
แจ๋วจัดแจ๋วจัด เอาเรื่องเกิน ดึงโหผิวเหลือเกินนะ ไหลมาถึงใครวะเนี่ย ซาเน่ งัดมาแล้วเปิดตีโอ้โหเจอฮาแลนด์ ของฟรีตัวตึง โคโคตรสวยเลยครับลูกนี้ เอาไม่อยู่นะครับเปอร์ตี
Look at this. The cross from
วิ่งมาก่อนแท้ๆ
into a really dangerous area, and
โอ้โห ฮาแลนด์กระโดดหน่อยเดียวเองนะลูกนี้
he's made to look so easy.
ชาวีดึงเอตูบิยัน
Pervis Estupiñán.
เคโป
Crespo.
แล้วก็มาที่ชาวีอะ
Xavi.
โซเคเตสอีกแล้วนะครับ
Socrates.
ขยันจริงตัวนี้ เปียโร
Pirlo.
ดึง ไหลมาที่เปอร์ตี
Petit.
ตีหมุนโยกไหลก็มาเปียโร หลุด คึงบอลนานไปหน่อยนะครับ
Diaby.
เดบี้
Kolo Muani.
โมนี่ ไหลยาวมาที่ ฮาแลนด์ เอาฮาแลนด์ฮาแลนด์ ฮาแลนด์จะงัดไหมอ้าวติดฮาแลนด์งัดติดมัลดินี่
And the referee has awarded a corner following that touch.
ไปฮะ โดนเปิดมุมครับ งัดมาแล้ว ชา วี่โอ้โห
Now keeper getting both gloves on the ball.
วิ่งไปยังไงก็ไม่ทันอยู่ดี ฟิมปอง
Jeremy Frimpong. Crespo has it.
เคสโป วิ่งเลี้ยงมาแล้วเคสโป เอาไง ดึงก่อน ดึง
And he's got the beating of his opponents.
ไหลมาที่ชาวีชาวีง้างแล้วปั่นโอ้โหติด เปียโลนอนรอเลยเมื่อกี้ เดบี้ โยก อาคิมี่โอ้โหขึ้นมาสูงจัดไหลมาเบอร์ตีเอ้าทำอะไรวะน่ะ
And a Bayern throw coming up.
กดผิดกดผิด งัดมาแล้ว
Moussa Diaby can put it away.
โอ้โห
Oh, good work to deny the opportunity.
ดีนะลูกนี้เบานะครับ โดนเปิดมุมครับ งัดมาแล้วโซเค เตสโอ้โหแย่งมงได้
And the problem not completely solved.
เกือบแล้วไม่เล่า เปิดตีไหลมาที่ซูเคอร์เอ้าส่งให้ใครอยู่นะ
And he takes it away.
โมเซล่าอ้าวติดเอตูบิยันครับ เปิดตี
Just ten minutes remaining here.
เปโร ฟิมปอง
Frimpong.
ฟิมปองเปโร
Pirlo.
ไหลมาที่ โซเคเตสครับยืนรอดีเหลือเกินนะโซ
And it's with Socrates.
เคเตสเคสโปหลุดครับลูกนี้โอ้โห
Trying to get onto the front foot with the minutes ticking away. Crespo.
ปั่นโอ้โหเช็ดคานกะว่าหลุดเมื่อกี้นี้ แต่โซเคเตสชงบอลมาอย่างสวยเลยครับหลุดเลยอ่ะเมื่อกี้นี้ ไหลบอลมาให้สวยเกิน
He doesn't mess about here, does he?
โอ้โหดึงแล้วจ่ายมาสวยจัด
And skillful.
ลูกนี้กะว่าหลุดครับ
Class finish.
อือหือเช็ดคานสวยจัดเลยลูกนี้ เอามอรินี่ ไหลมาที่ชไม
Losing possession here.
เคิล บอง ไหลมาแล้วที่ชาวีครับ
Now with Xabi.
บองนี้ได้ตัวใหญ่นะครับถึงน่าใช้นะครับ
Sugar.
ซูเคอร์ไหลมาที่เคสโป
Crespo has it. Oh, getting the ball forward.
เคส โป เปอร์ตี เปอร์ตีดึง ไหลมาที่เคสโปโอ้โหไม่ได้ครับเอาเปียโลโอ้โห
Now they've broken through.
บอลมันวิ่งมาหาเปียโลพอดีนะครับลูกนี้ กะว่าให้เคส โปจบนะครับ
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he?
ติดอีก
That's a brilliant goal from a top-class player.
ฝั่งตรง ข้ามก็แย่งบอลกันเองนะฮะ บอลเลยตกมาอยู่ที่เปียโร เอาฮาแลนด์
Erling Haaland.
เอากาเวนเบิร์กกาเวนเบิร์ก
Well, a really good run.
ไหลมาแล้วที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ไหลมา
Haaland. This could be the equaliser.
โอ้โหติดบล็อกครับเกือบ โดน
Well, the keeper reacted magnificently.
รอดไปรอดไป ยังไม่รอดอีกยังไม่รอด
Ryan Gravenberch.
กาเวนเบิร์กติดครับ รอดไป
The Merengues have lost the ball.
ลูกนี้ เปียโรให้เคสโป ไหลกลับมาฮะดึงโอ้โหไม่ทันนะครับ
Well, what an atmosphere we've got inside this stadium. The
And let's give credit to the defending.
เปียโร วิ่งไปวิ่งไป
And just five minutes remaining.
ดึง ฟิปปอง
Jeremy Frimpong.
ฟิปปองเลี้ยงยาวงัดมาที่ให้ใครวะเนี่ยโอ้โห
He's given us away.
กดไม่ไปเลย โลซาโนงัดมา ที่โอเคหมดเวลานะครับ
The referee blows for full time. It ends at a victory for the home team.
โอเค ครับ ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกด
No complaints from the fans here.
ไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Very competitive.
แล้วเจอกันคลิป หน้า
Chances at both ends.
ครับ ผม
I feel they were the